สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้ที่จริงแล้วเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่โออาจจะละเลยมองข้ามไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันผ่านเวลาไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว ตอนนี้ณเวลาที่พูดนี้วันที่ หก เมษายนมันเข้าสู่สัปดาห์ใหม่ มีหนังเข้าฉายเพิ่มเติมอีกตั้ง แปด เรื่อง และยังไม่ได้เริ่มคุยเลยสักเรื่องเดียว พี่โอก็เลยกะว่าจะเนียนจะข้ามไปเลย แต่ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมของเราสองท่านนะครับ ก็คือน้องบีและครูนุ้ยอยากให้พี่โอคุยเรื่องนี้ให้ฟังมาก นั่นก็คือเรื่อง The Offering หรือชื่อภาษาไทยว่ามันสิงอยู่ในร่างนะครับ เรื่องนี้เป็นหนังผีแนวสยองขวัญระทึกขวัญลึกลับจากการจัดประเภทของ Rotten Tomatoes หรือเว็บมะเขือนะครับ แต่ว่าคะแนนที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวมาก วันนี้ก่อนที่พี่โอจะสำรวจคะแนน ที่จริงวันนี้จะต้องคุยเรื่อง Super Mario Brothers นะ แต่ว่าพี่โอกำลังจะไปดู แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยมีเวลาว่างอยู่หน่อยหนึ่ง ก็เลยทำคลิปอันนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีน้องสองท่านเนี่ยขอมาด้วยก็เอาเป็นว่าทิ้งท้ายสัปดาห์ที่หนังเรื่องมันสิงอยู่ในร่างเข้าเนี่ย มันมีหนังเข้าทั้งหมด สี่ เรื่อง แล้วพี่โอก็ทำไปล่วงหน้านานแล้วคือ Dungeons and Dragons เรื่องนี้นะครับ Honor Among Thieves เกียรติยศในหมู่โจร เรื่องนี้คุยบ่อยมาก แล้วพี่โอก็เชียร์สุดๆ เรื่องนี้นะครับ รองลงมาที่เชียร์ก็คือแสงกระสือภาคสอง เพราะว่าเป็นงานของคนไทยมีเพื่อนมีพี่น้องที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้มากมาย แล้วอีกเรื่องนึงพี่โอก็ชอบในบรรยากาศชอบอารมณ์ ก็คือเรื่องอนิเมะญี่ปุ่นเรื่องสุดท้ายในเทศกาล Japanese Anime Movies ประจำปีนี้นะครับ The Tunnel of Summer The Exit of Goodbye หรือชื่อภาษาไทยว่าคำจากลาของคิมหันณปลายอุโมงค์ ทั้งสามเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่โอให้คะแนนค่อนข้างสูงประมาณ เจ็ด แปด สิบ ทั้งสามเรื่องนะครับ แต่มาเรื่องนี้คือมันมีหนังเข้าอยู่แค่สี่เรื่องไง อีกเรื่องนึงเป็นหนังคอนเสิร์ต The Winner อันนี้เราไม่เกี่ยวไม่ได้ดูนะครับ M Pass ใช้ไม่ได้ เรื่องนี้มันนอกสายตามากคือดูแล้วพี่โอดูไปนี่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม จนถึงหลังจากจบวันนั้นพี่โอน่าจะดูสองเรื่องซ้อนนะ พี่โอจำอะไรเรื่องนี้แทบไม่ได้เลย ก็เลยเนียนปล่อยผ่านไปเลยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเจอทวงนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าพี่โอจะพูดด้วยความรู้สึกที่มันตรงไปตรงมามากไปหน่อย ไม่รู้ว่าทั้งสองท่านที่ขอเรื่องนี้มาเนี่ยได้ดูเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วมีความชอบหรือไม่ชอบหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงถ้าเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วย ขอคลิปนี้ขอสองไลค์สองวิวก็พอ เพราะว่าพี่โอไม่ได้เชียร์เรื่องนี้นะครับ พี่โอเป็นคนปกติแล้วก็ไม่กลัวผีอยู่แล้ว ไม่มีความเชื่อ ไม่มีความศรัทธาในเรื่องไสยศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องของภูตผีปีศาจที่มีอำนาจมีพลังเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป โดยเฉพาะเกินกว่าพระ เกินกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่โอรับไม่ได้เลย ปีศาจจะมามีอำนาจเหนือพระเจ้า พี่โอ ไม่เชื่อเรื่องนี้โดยเด็ดขาด เรื่องนี้ปีศาจชื่อว่าอบิซู อบิซูนี่เคยสร้างมาแล้วสองครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นหนังของแซมไรมี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ชื่อผู้กำกับจำไม่ได้ ชื่อเรื่อง Possession ในปี สองพันสิบสอง ก็ก่อนหน้านี้ สิบสาม ปีเป็นปีศาจตัวเดียวกัน ครั้งนั้นภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยทำรายได้สูงถึง แปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เรื่องนี้ไม่ใช่หนังฟอร์มใหญ่ขนาดนั้นครับ เป็นหนังเล็กๆ ร่วมทุนสร้างระหว่าง สหรัฐอเมริกาอังกฤษแล้วก็เมจิบัลแกเรียนะครับ <laughs> บัลแกเรียไทยทำที่บัลแกเรียด้วย ทำรายได้ไปเพียงแค่ สอง ล้าน คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี กับเว็บมะเขือเนี่ยไปสอดคล้องกันก็คือนักวิจารณ์อย่างหนึ่งคนดูอย่างหนึ่ง นักวิจารณ์ในเว็บมะเขือให้เรื่องนี้สูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความชอบ นักวิจารณ์ในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ให้สูงถึง หกสิบ เต็มร้อยอ่าในส่วนของคนดูนะครับ คนดูในเว็บ ไอ เอ่อ อะไรนะ ไอ เอ็ม ดี บี ให้ ห้าจุดหนึ่ง เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย คนดูในเว็บมะเขือ อันนี้เมื่อกี้ เจ็ดสิบเจ็ด นะ ให้เรื่องนี้ข้าวโพดความ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วพี่โออยู่ในส่วนนักวิจารณ์หรือคนดู พี่โอบอกไปแต่แรกแล้วว่าดูเรื่องนี้แล้ว มันออกมาสมองปลอดโปร่งโล่ง ไม่มีความน่ากลัว ไม่มีความตื่นเต้นสยองขวัญ ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆเลย ความรู้สึกนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วย คนดูให้เรื่องนี้เพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และพี่โอคิดว่าดูเรื่องนี้พี่โออยู่ในส่วนของคนดู บางทีคนดูกับนักวิจารณ์มันก็ไปกันไม่ได้จริงๆนะครับ วันนี้ก่อนที่จะมาดูเช็คคะแนนของเรื่องนี้ พี่โอจะไปดูซูเปอร์มาริโอ พี่โอก็เช็คซูเปอร์มาริโอก่อน บังเอิญ บังเอิญเห็นมาริโอมีคะแนน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่โอตกใจมาก ในส่วนของนักวิจารณ์ แต่คนดู เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปว่าคนดูกับนักวิจารณ์สมัยนี้เขาคิดกันต่างกันขนาดนี้จริงๆนะครับ และเราก็รู้สึกว่าช่องของเราเนี่ย ดูจะสอดคล้องกับคนดูค่อนข้างมาก เรื่องไหนที่คนดูทั่วไปชอบพี่โอชอบด้วย เรื่องไหนที่นักวิจารณ์ชอบบางทีพี่โอก็ไม่ชอบ แล้วบางทีนักวิจารณ์เนี่ยเขาก็จะเก่งกว่าคนทำหนังอีกนะ บางทีคนทำหนังเขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เขาต้องการสื่อให้คนดูรู้เรื่อง นักวิจารณ์มาถึงปุ๊บ โอ้โห ตรงนี้ต้องหมายความอย่างนั้นแน่เลย ตรงนี้ก็หมายความว่าอย่างนี้แน่เลย บางทีไปถามไปถามคนทำหนัง นักวิจารณ์บอก โอ้ คุณคิดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม นักวิจารณ์ เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว อย่างนี้แหละ ผมคิดอย่างนี้ สอดคล้องกัน นักวิจารณ์นี่จริงๆแล้วเก่งกว่าคนทำหนังนะครับ ต้องขอบอก แต่คนดูอย่างเราก็ดูหนังเพื่อความบันเทิง ถ้าหนังเรื่องไหนอธิบายไม่ได้หรือทำให้เราค้างคาใจเนี่ยเราจะไปชอบมันมันก็ไม่ใช่เรื่อง เราเสียเงินดูเสียเวลาดูนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเคารพในการ ทำยากของคนทำหนัง คือถ้าเขาจะทำหนังให้คนของเขาคนที่มีความเข้าใจเหมือนกันดูเนี่ย ก็ไม่ต้องมาทำเข้าโรงหนังไปฉายในโฮมเธียเตอร์ดูกันเองก็ได้ ครับ และนี่ก็คือความรู้สึกที่พี่โอคิดต่อเรื่องนี้ ผู้กำกับ และดาราก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรเราข้ามตรงนี้ไป เนื้อเรื่องของ The Offering มันสิงอยู่ในร่างเป็นเรื่องของชาวยิวนะครับอิสราเอลหรือประมาณนี้ บางทีส่วนนี้จะอาจจะเป็นส่วนของที่นักวิจารณ์ชอบก็ได้นักวิจารณ์ชอบเรื่องสยองขวัญหรือ เกล็ดเล็กเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของชนเผ่า ที่เป็นพื้นเมืองพื้นบ้านเผ่าใดเผ่าหนึ่งก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำหนัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับชาวม้งชาวปกากยอชาวยาวีหรืออะไรพวกนี้นักวิจารณ์อาจจะชอบก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังห่วยก็ตามพี่โอไม่ได้ว่าคนกลุ่มนี้นะพี่โอว่าหนังทั่วๆไปที่นำเสนอเรื่องราวของชนเผ่าชนพื้นเมืองที่นำเสนอลักษณะความคิด วิถีประเพขนบธรรมเนียมประเพณีแค่นั้นนักวิจารณ์เขาจะชอบแล้วถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องหรือความสยองขวัญในเรื่องมันจะไม่มีไม่ปรากฏเลยก็ตามแต่เรื่องนี้ก็มีนะครับมีความน่ากลัวมีปีศาจที่สามารถสิง สิงร่างคนได้โดยใช้ วงเวท ก็จะมีวงเวทเรื่องนี้มีวงเวททั้งวงเวทของพระเจ้าและวงเวทของซาตานแล้วซาตานเนี่ยก็จะหลอกให้คนเข้ามาในวงเวทของตัวเองแล้วก็เข้าสิงสิ่งที่ทำทำทำลายได้ก็คือผนึกซาตานไว้กับศพซึ่งหมอผีคนแรกเป็นคนทำสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่โอเห็นว่าไม่เข้าท่าเราจะต้องตัวตายไปแลกกับไอ้ความชั่วนั้นทำไมกันนะครับเราเราเรียกผีเข้าตัวเองเนี่ยเรียกเข้าตัวเองแล้วก็ปุ๊บผนึกให้เราตายแล้วก็มีสร้อย คือเหมือนกับเป็นกุญแจ แม่กุญแจ ล็อกไว้ไม่ให้ผีไม่ให้ปีศาจมาออกจากร่างเราได้ มันก็เป็นการกระทำที่สิ้นคิดแล้วก็เกิดว่าวิธีการนี้มันไม่สามารถสื่อไปถึงคนอื่นได้คนอื่นเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ว่าศพนี้คือศพอะไรไอ้เหรียญนี้คือไอ้ล็อกเนี่ยคือล็อก จี้เนี่ยคืออะไรมันก็จะเป็นอย่างพระเอกคนนี้ซึ่งพระเอกค่อนข้างจะ ซื่อบื้อค่อนข้างที่จะ หวาดกลัวเป็นคนที่ไม่มี ไม่มีออร่าไม่มีสง่าราศีไม่มีความคิดเป็นคนดูงงงอื่นๆหลง หลง หลงหลงอยู่ใน โลกส่วนตัวของตัวเองไปหมดคิดว่าตัวเองถูกต้องคิดว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ดีแล้วทั้งๆที่คนรอบข้างก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาพ่อหรือเพื่อนร่วมงานหรือใครที่ไหนก็แล้วแต่แต่ทุกคนก็รักและเป็นห่วงพระเอกแล้วก็เห็นด้วยว่าพระเอกเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระเอกเมื่อคิดจะที่จะแยกครอบครัวคิดที่จะไปสร้างอนาคตเขาก็เลยไม่อยากจะ สนับสนุนนั่นก็เป็นสาเหตุที่เรื่องมันเกิดขึ้นก็เพราะพระเอกมาเป็นผู้ช่วยพ่อซึ่งจริงๆแล้วกะว่าจะมาขอเงินพ่อเอาไป เอาไปอะไรนะเขาจำนองบ้านไว้จะไปค้ำประกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วพ่อจริงๆแล้วพ่อก็รักลูกแต่เพื่อนพ่อคนรอบข้างที่อยู่ในโบสถ์ คริสต์ของยิวด้วยเนี่ยไม่รู้ใช่หรือเปล่านะใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็คงขออภัยเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาอยากจะให้พระเอกมาอยู่เป็นลูกมืออยาก มาดูแลกันเองที่นี่มากกว่า นั่นก็เป็นส่วนดีของหนัง ส่วนที่มีชีวิตชีวา มีชีวิตจิตใจ แต่ส่วนอื่นที่พระเอกมันทำเปิ่นไปแบบว่าคนอื่นเขาติดภารกิจข้างนอก พระเอกก็อยากจะทำอยากจะโชว์พาวทำเองเนี่ยไปทำให้เกิดเรื่องทำไอ้จี้สองคล้องคอศพแตกแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็ปล่อยวิญญาณปีศาจออกมา มัน มันก็เป็นเรื่อง แล้วเวลามีใครมาถามอะไรตัวเองก็ไม่ยอมบอกด้วยนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์รายละเอียดเป็นยังไง นั่นแหละก็เลยทำให้คนดูค่อนข้างจะที่จะเซ็งกับตัวละครหลักนะครับ ซึ่งพี่โอก็ดูไปก็อืมแล้วสุดท้ายมันก็เป็นไปอย่างที่คิด เหตุการณ์มันก็เกินเลยบานปลาย ปีศาจมันก็ร้ายเกินจริง มันเป็นเรื่องที่ดูแล้วลุ้นอะไรไม่ขึ้น จะบอกว่ามันเป็นหนังที่ไม่สนุกก็ว่าได้นะครับ มันไม่ ไม่คล้อยตามไม่อินน่ะแล้วก็แต่ถ้าเราอยู่ฝ่ายปีศาจเราเข้าข้างปีศาจเราอาจจะสนุกกับเรื่องนี้นะ ถ้าเราเป็นฝ่ายความชั่วร้าย ก็วันหลังเราจะลองเปลี่ยนมุมมองนะครับ เอาให้คนในโบสถ์พวกพระเนี่ยเป็นตัวร้าย แล้วก็เราเป็นตัวปีศาจเป็นตัววายร้ายที่เป็นตัวเอกขึ้นมา เราอาจจะดูหนังได้สนุกขึ้นก็ได้ พี่โอให้เรื่องนี้ได้เท่าไหร่กันดี ไม่ชอบทั้งประการปรากฏตัวของปีศาจไม่ชอบพระเอกที่โง่ไม่ชอบเอ่อเด็กน้อยที่เป็นตัวสื่อวิญญาณที่ต้องแอบไปหลบหลบหลังม่าน ดูดูแล้ว แต่พี่โอก็ไม่ได้หลับนะครับ ยังดูได้ต่อเนื่องหนังความยาวหนึ่งชั่วโมงสามสิบกว่านาที ก็ให้เรื่องนี้สัก ครึ่งครึ่งแล้วกันห้าเต็มสิบครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ พบกันในคลิปอื่นๆก่อนที่จะ จบคลิปก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ที่มอบสิ่งนี้ให้พี่โอพกติดตัวเวลาเจอเด็กๆที่ไหนนะครับ Slam Dunk แจกได้เลยนะครับ ขอรับได้เลย โดยเฉพาะห้างห้างที่พี่โอดูประจำไปเจอกันนะครับ ก็มีพรมนาถรัชโยธิน แฟชั่นไอแลนด์ รัชเอ่อ เอ็มควอเทีย เซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน รัชดาภิเษกรังสิต มีอะไรอีกไหม สุขุมวิท ครับประมาณนี้ พี่โอจะพกสิ่งนี้ติดตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ์ดมีอะไรอื่นๆ ก็มาสกิดแล้วก็ขอรับได้เลย ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณไปแล้วสิ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย ที่สนับสนุนกันให้ดูช่องนี้คลิป รีวิวต่างๆในช่องโอเคนิติเทพเนี่ยมียอดรับชมรวมกันถึง หกแสน ครั้งแล้วนะครับ หกแสน ครั้งใน YouTube เจ็ดล้านห้าใน TikTok และขอแสดงความยินดีกับพี่ปูยาสกะชัยสอนหรือลุงเหลืองด้วยที่ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงจากการตัดสินของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์แห่งประเทศไทยครับ พี่ปูยอดเยี่ยมที่สุดเราก็เชียร์มาตลอดตั้งแต่เข้าชิงครั้งแรกในที่สุดก็ได้รางวัลสมใจจริงๆพี่ปูคือแบบอย่างของบุคคลที่น่ายกย่องที่สุดในวงการนะครับเป็นขวัญใจเป็นไอดอลของนักแสดงสมทบทั้งหลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่รักโลกรักธรรมชาติรักเด็กรักสัตว์ ให้กำลังใจผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ มีพัฒนาศักยภาพของตัวเองตลอดเวลา ดูแลร่างกายและจิตใจออกกำลังกาย ทำจิตใจให้สบายแจ่มใส และยังให้กำลังใจกับคนอื่นๆ สร้างพลังบวกให้คนอื่นๆตลอดคนอย่างนี้เป็นปูชนีปูชนียบุคคลที่สมควรยกย่องที่สุดในวงการนะครับ ก็แสดงความยินดีกับพี่ปูที่ได้รางวัลในครั้งนี้ด้วย พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ